พลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 บินสำรวจพื้นที่ป่าถูกบุกรุก ต้นน้ำน้ำตกซีโฟตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสพบการตัดไม้ทำลายป่ารุนแรงเสี่ยงดินโคลนถล่มซ้ำ พร้อมสั่งสอบสวนหาตัวผู้เกี่ยวข้อง หากมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด การบินสำรวจบริเวณโดยรอบป่าต้นน้ำรอบภูเขาเมาะแตพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ครั้งนี้พบการบุกรุกป่ามากกว่า 25 แปลง และจุดที่ดินโคลนถล่มอีกหลายจุด อนาคตหากฝนตกหนักติดต่อกัน 1-2 วันหน่วยงานในพื้นที่ก็ต้องเตรียมแผนอพยพชาวบ้านเพื่อป้องกันการสูญเสีย นอกจากนี้ยังพบเห็นเป็นร่องรอยการลักลอบตัดไม้เส้นทางการลากขนย้ายและเศษซากของไม้ท่อนสุก ไม้แปรรูปที่ยังหลงเหลืออยู่ขณะที่การลักลอบตัดไม้ดังกล่าวส่งผลให้เกิดวิกฤตทางธรรมชาติตามมา ไม่ว่าจะเมื่อเกิดฝนตกหนักทำให้พื้นที่เกิดดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนซึ่งปรากฏเป็นร่องรอยในหลายจุด และจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปลายปี 2566 และต้นปี 2567 พื้นที่บ้านระเองไปจนถึงบ้านกำปงบาระตำบลมะรือโบอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ได้เกิดผลกระทบเป็นอย่างมาก เนื่องจากปริมาณฝนที่ตกลงมาทำให้เกิดดินโคลนสไลด์ถล่มเส้นทางท่อนซุงบางส่วนทะลักกีดขวางประตูน้ำของฝายกั้นน้ำประปาหมู่บ้านและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่สร้างความเดือดร้อนและส่งผลกระทบอื่นๆตามมาอีกมากมาย หลังการสำรวจพื้นที่ผลกระทบจากการบุกรุกทำลายป่าแม่ทัพภาคที่ 4 ประชุมหน่วยงานในพื้นที่หารือแนวทางแก้ปัญหาก่อนลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ปัญหาและอุปสรรคอยู่ที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าเขาและเป็นพื้นที่สีแดงการดำเนินการต่างๆต้องอาศัยความระมัดระวัง โดยประสานความร่วมมือกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นประชาชนต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ อย่างไรความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญจะต้องเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดแต่การช่วยเหลือจะต้องใช้ระยะเวลาในการเคลียร์พื้นที่พอสมควรเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นเส้นทางน้ำที่ไหลมาจากร่องเขาเมื่อมีปริมาณฝนตกหนักมาก ทำให้นำทั้งเศษหินหรือแม้กระทั่งต้นไม้ล้มลงมาด้วย ทำให้มีความสูญเสียบริเวณนี้สูงพอสมควร ต้องประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องวันนี้ได้มาดูได้มีการดำเนินการประสานไปยังส่วนต่างๆขณะนี้ทราบมาว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่มะรือโบกอย่างเร่งด่วน เมื่อถามว่าเรื่องของการตัดไม้ทำลายเป็นสาเหตุหนึ่งของน้ำป่าไหลหลากหรือไม่แม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่าส่วนหนึ่งใช่และในพื้นที่ยังมีการตัดไม้ทำลายป่าอยู่โดยก่อนหน้านี้ได้มีการบินสำรวจในหลายพื้นที่ทั้งอำเภอระแงะ อำเภอศรีสาครอำเภอจะแนะก็ยังพบมีเป็นกลุ่มและมีเป็นหย่อมๆซึ่งในห้วงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีการเข้าดำเนินการจับกลุ่มในหลายพื้นที่สามารถยึดไม้ต่างๆขบวนการนี้เราได้ดำเนินการเร่งสืบสวนหาที่มาที่ไปอยู่ ได้มีการเน้นย้ำให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะผู้นำในพื้นที่ช่วยกันดูแลรักษา เพราะคนที่จะตัดได้นั้นคือคนที่จะหารายได้จากป่าไม้ นำออกไปสู่พื้นที่ข้างนอกหรือนำมาใช้เองก็ตาม ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย โดยเราจะเร่งดำเนินการติดตามและกวาดล้างอย่างเร่งด่วน ในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นั้นตามรายงานขณะนี้ยังไม่มี ต้องมีการสืบสวนและสืบหาว่าเกี่ยวข้องกับใครอย่างไร หากมีการเกี่ยวพันหรือโยงไปถึงใคร จะมีการเร่งดำเนินการทันที ซึ่งได้มีการสั่งการให้ทุกหน่วยทั้งทหารตำรวจและป่าไม้ ในพื้นที่ทัพภาค 4 ลงพื้นที่เร่งดำเนินการหาต้นตอสาเหตุอย่างเร็วที่สุด ถามว่ากังวลไหม ในอนาคตแม่ทัพภาค 4 กล่าวว่า หลังจากเกิดเหตุ และมีการฟื้นฟูแล้ว ต้องมีการวางระบบป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากที่ฝนตกหนัก ในปริมาณเยอะทำให้ภูเขาอุ้มน้ำเป็นจำนวนมาก
โอกาสต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วน
เมื่อถึงจุดอิ่มตัวก็จะมีการกวาดทุกสิ่งทุกอย่างลงมาอย่างรวดเร็ว เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้ว
เนี่ยมีอยู่ฝายครับที่ว่าเสียหายแล้ว
โดยได้มีการประชุมติดตามและพูดคุยถึงการเตรียมการปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ท้องถิ่นเริ่มมาเข้ามาใช้ที่เหลือก็ เสียหาย
ไปนอนถึงฝายใช่ไหม
หากเกิดฝนตกในปริมาณมากในพื้นที่ใด
ตรงนี้ก็เป็นฝายอยู่ดีเหมือนน้ำล้นอยู่ดีใช่ไหม
ให้หน่วยในพื้นที่เร่งแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ตรงนี้ปัจจุบันในอดีตก่อนที่จะ
และเตรียมการช่วยเหลือให้ได้อย่างทันท่วงที
ตรงนี้เป็นอะไรหรือเป็นถนน
ส่วนการเคลียร์พื้นที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สาขานราธิวาส
ฝายนั้นก็พังหมดเลย
ได้นำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม้ทั้งหมดพบกว่า 400 ท่อน ซึ่งนายสุธีขอบขำ ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและควบคุมไฟป่า สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สาขานราธิวาสยืนยันไม่ใช่ไม้จากการตัดทั้งหมด แต่เป็นไม้ที่หลากลงมาเพราะปริมาณน้ำมากเกินไป ซึ่งองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เตรียมแปรรูปไม้ที่เป็นสินค้าได้และบางส่วนก็ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากอุทกภัยนำไปซ่อมแซมบ้าน ส่วนพื้นที่ป่าที่เสียหายก็เตรียมกล้าไม้ไว้ปลูกทดแทนและจุดที่ลาดชันจะใช้หญ้าแฝกป้องกันหน้าดินพังทลาย และให้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนป้องกันการบุกรุกป่าเข้มงวดมากขึ้น หากแปลงใดบุกรุกใหม่ก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ทั้งหมดทั้ง 5 จุด ปรากฏว่ามีไม้ที่มีลักษณะครบเป็นต้นก็ประมาณคร่าวๆ 467 ต้น
ไม่แน่ผมไม่ทราบว่าจะเกี่ยวกับใครนั้นถ้าเกี่ยวพันถึงโยงใยไปถึงใครก็ตามก็จะดำเนินการแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานมาแต่ว่าผมได้สั่งการให้กับหน่วยทหารหน่วยตำรวจและก็หน่วยป่าไม้ของทัพภาค 4นั้นได้ลงมาพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินการหาต้นตอสาเหตุเกิดจากอะไรครับ